สวัสดีค่ะ
บอค่ะดิฟ
วันนี้เราอยู่ร้านขนมจีน
เออ อันนี้ค่ะก่อนกลับกรุงเทพเหรอ
ก่อนกลับกรุงเทพ ผัก ผักนะคะผักเป็นถาดนะคะ
เป็นฐานหรือพักนะ
ดู ผู้ร่วมชะตากรรมร้านขนมจีนนะคะ
ขึ้นมาพี่ลูกขึ้นมาทางพี่ลูกคนใด
ฝนตก
แม่นบอก
จ้า อันนี้ขับพูดเอไปนะ จ้ะ
โอ้ซื้อไปกินกรุงเทพเลยมั้ง
ซื้อไปกินกรุงเทพนะห้องไว้
เสื้อลูกสาวเพิ่นน่ะเด้
โอ้มีเม็ดกระถินพร้อมตัวนี้
ไอ้น่ะมันหมัก ขนมจีนจ้า โอ้ยเพิ่นสิเห็นเพิ่นสิเห็นข่อยกินอยู่ไว้นะ
อันนี้
เอาไปตั้งใจ
มันนะ
บอมันสิเห็นอยู่บ่ล่ะ
ขึ้นขึ้นเลิฟปากแล้วคุณ
คือบ่เห็นคนล่ะจ้า อ้าว
อันนี้ของใครอ่ะ
ของเอ๋
โอ้โห ชุดใหญ่
ตั้งนี่ล่ะ
เออ สวัสดีครับ เอฟ ซี
เอฟ ซี ล้านแปด
วันนี้เรามากินข้าวปุ้นนครพนมครับจากกรุงเทพแล้ว หนึ่งปีมีสองครั้งนะครับ แต่เดี๋ยวนี้มีหลายครั้งซื้อไปเยอะ
ค่ะตะไคร้ใบมะกรูดนะคะอย่าลืมนะคะ อืม
ๆนี่ปรุงไม่อร่อยเลย
เอาคุณเนาะ มาให้ปรุงใหม่ๆอืมมันแซ่บเลยอ่ะ
เออ
จะพูดของเอาความแซ่บผัวขอปรุงออกมาเนี่ยเฮ็ดเฮ็ดได้เด้อปรุงแบบบ่แซ่บเด้อผัวขอเฮ็ดนะ น้ำลอยๆสิจ้า ลดตั้งห้าบาท
กินแล้วเหรอเอาอยู่ไหม
ผัวเขาว่าฉันปรุงยังไงไม่รู้มันไม่อร่อยกินมันเป็นอะไร
อย่าลืมไปเก็บนะบ้านแม่รอบนี้นะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไกลบ่คะ
ไปใส่ ไปใส่ที่รถ
นี่ไงเข้าไปแล้วน้ำแหนมเราเลย เต็มเลยไปเก็บเดี๋ยวเขาให้คนอื่นมาเก็บเดี๋ยวได้
โอ้เสียดาย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไปกินกับเจียวนี่แหละตอนนี้ละ
เอาไป เอาไปตำเอาไปอะไรได้เลยแล้ว มันสดนะกรอบ
มันจะกลุ่มเอาไปเก็บไปกรุงเทพไปบอก
อะไร
อืมเยอะเยอะเยอะ
ไม่ค่อยได้ให้กินบ่มีครัว อยู่แบบสไตล์กรุงเทพ กินข้าวกล่อง
อ๋ออ๋อ
ไม่เอ๋ไปไหนอ่ะยังไม่มาอยู่
บ้านเสื่อม บอกแล้วว่ามาซื้อมาเรื่องเล่นไพ่
โอ้โห
กูถ่ามึงถึงกูเลยไปเล่นไพ่ถ่า
บ้า
อืมบ้านกัน พอมาซื้อออกมา โอเค
อืม
เส้นเหนียวนุ่ม นะ
ขอบคุณทุกคนที่ไปละ
คุยโทรศัพท์ ทำ แซ่บ
เพื่อนกัดถ้าเห็นแล้ว รีบโทรมาด่วนเลย
ผักมาแบบนี้ มีผักมีหยังพอ
เจ็บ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 แอวเจ็บหลัง
โอ้ยเผ็ด เราถึงบ้านเรามาเที่ยงคืนแล้วนี่
ไม่
ใช่ ถ้าเราออกประมาณนี้นะ เที่ยงกว่าแล้วมั้งเนี่ย ตอนนั่งรอแกนี่ก็นั่งคิดตั้งนานจะจะกินข้าวไอ้นี่รอ
ก็ไปตลาดแล้วก็ไปแวะ
อิ่มเนื้อหลาย
ปั๊ม นี่คืออะไร
กินก็เข่านะ กินมาคุณแก้ว อิ่ม
แล้วบูไปเที่ยวกรุงเทพอย่าลืมไปเที่ยวร้านไข่ผมเด้อ
จ้า
เมื่อไรที่ไปที่ต้องการกับขายไข่
ไม่ใช่มือเลยว่าเห็นดิ
ไม่อันมันรู้จักคือว่า
กระแสบวะ
ลุย
นะ
ไม่ไปหา ไปหา
ไหน อีนกมันบ่ได้มามันพาเวียกเมื่อนั้นว่าสิมาหาเขาอยู่
อยู่ใกล้กับพี่นกเลยแหละยาย
เออให้ออกอันที่ให้ไปให้ไอ้ข้าไป ถูกมากหมดแล้ว
แซ่บ